สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลักขิกา ผ่องพันธ์ ชื่อเล่นว่าเล็กค่ะ ดำรงตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลน้ำเขียวฝ่ายหญิงนะคะ นอกจากตำแหน่งนี้แล้วดิฉันยังดำรงตำแหน่งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แล้วก็เป็นอาสาสมัครจัดเก็บสำมะโนประชากร อาสาสมัครจัดเก็บจปฐของตำบลน้ำเขียวค่ะ พี่เล็กได้รับคัดเลือกเป็นนักสารสนเทศประจำตำบลน้ำเขียวนะคะ พี่เล็กก็จะมีหน้าที่คอยจัดเก็บข้อมูลประชากรและครัวเรือนต่างๆ ของในตำบลน้ำเขียว แล้วก็ประสานงานกับฝ่ายปกครองและผู้นำอบตฝ่ายปกครองและฝ่ายท้องถิ่น เดือนที่แล้วพี่เล็กก็ได้ไปจัดเก็บจปฐของกรมการพัฒนาชุมชน การที่เข้าไปจัดเก็บจปฐก็ต้องเข้าไปตามบ้านไปเก็บข้อมูลจริง ข้อมูลจริงคือ แต่ละครัวเรือนมีตัวชี้วัดต่างๆ ที่ให้เราต้องบันทึกว่าเขาผ่านหรือตกเกณฑ์ตรงไหน แล้วก็เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว พี่เล็กก็จะได้เก็บเป็นอาสาจัดเก็บสำมะโนประชากรของตำบลน้ำเขียว ซึ่งพี่เล็กได้รับผิดชอบทั้งหมด 4 หมู่บ้านก็1,000 กว่าครัวเรือนค่ะ พี่เล็กก็จะมีหน้าที่คอยวางแผนกับผู้นำเพื่อที่จะคอยทำแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนไปกับผู้นำของเรานะคะ เล็กคิดว่าการที่พี่เล็กจะเป็นนักสารสนเทศประจำตำบลที่ดีได้ พี่เล็กมีความรู้สึกว่าพี่เล็กจะต้องมีความรู้เรื่องการใช้เกี่ยวกับไอทีหนึ่งคอมพิวเตอร์นี่เราไม่เป็นเราก็ต้องหัดให้เป็น iPad โทรศัพท์ สื่อต่างๆ การทำวิดีทัศน์ต่างๆ เราก็ต้องทำเป็น พี่เล็กนี่ก็จะทำงานกับเพื่อนกับชุมชนได้ เพราะพี่เล็กก็จะเป็นจิตอาสาในโดยตัวแล้วก็เป็นจิตอาสาอยู่แล้ว พี่เล็กก็จะทำงานเข้ากับหน่วยงานต่างๆ เช่น หน่วยงานอย่างหมู่บ้านมีงานอะไร พี่เล็กก็จะไปช่วยทั้งภาคปกครอง ฝ่ายปกครองฝ่ายอบตนะคะ พี่เล็กก็จะเข้าไปช่วยเขาทุกงาน ตัวพี่เล็กก็ต้องเป็นนักสารสนเทศเนี่ย พี่เล็กก็ต้องเป็นนักวิเคราะห์จัดเก็บข้อมูลของชุมชนของตำบลเราได้ มันจะเป็นการประสานกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้ง่ายขึ้น พัฒนาต่างๆ ก็จะง่ายขึ้น ตัวมีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน แล้วก็มีความรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ ถ้าเรามีความรับผิดชอบ งานทุกอย่างจะเดินไปได้ด้วยดีค่ะ นักสารสนเทศประจำตำบลเนี่ย พี่เล็กมีความเปรียบเหมือนกับว่าเราเป็นสมองของชุมชนเลย เพราะว่าเราจะต้องจัดเก็บข้อมูลต่างๆนั้นเพื่อไปพัฒนากับหน่วยงานต่างๆ ของชุมชนเราพัฒนาไปให้ยั่งยืน อะไรดีเราก็จะบอกเขาอะไรไม่ดีเราก็จะบอกฝ่ายต่างๆ ที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชนของเราค่ะ สุดท้ายนี้พี่เล็กมีความภูมิใจที่ได้เป็นนักสารสนเทศของตำบลน้ำเขียว พี่เล็กก็จะทำหน้าที่ตัวนี้ต่อไปคือพี่เล็กจะคอยจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อไปเสนอแนะกับหน่วยงานต่างๆ ของตำบลน้ำเขียว พี่เล็กขอบคุณมากๆนะคะ ที่พี่เล็กได้มาเป็นหน่วยงานนี้ขอบคุณมากค่ะ